หนึ่งเส้น สาม จุด ก็สามารถทำกำไรได้เท่าตัวสบายๆ ใช่ค่ะ ไม่ได้ฟังผิด ง่ายขนาดนี้เลย สวัสดีค่ะ โอนะคะ วันนี้โอจะมาแชร์เทคนิคที่แม่นยำมากๆให้กับทุกคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะ win มีสูงมาก เทคนิค หนึ่ง เส้น สาม จุด เรียนแล้วก็สามารถทำกำไรทั้งง่ายและมหาศาล ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการใช้เทคนิค หนึ่ง เส้น สาม จุดนะคะ ว่าเขาจะมีวิธีการใช้งานเทคนิคนี้แบบไหนนะคะ โดยจะนำกราฟตัวอย่างนะคะ จากหุ้นเดลต้าในช่วงเวลานี้เลย ช่วงที่เขาเคยมีการกลับตัวนะคะ ก่อนหน้าจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เขาเป็นขาลงนะคะ ลงมา หลังจากนั้นเขาก็มีการกลับตัวนะคะ ช่วงที่เขากลับตัวเราไม่รู้หรอกว่าจุดไหนที่เขาจะเป็นจุดกลับตัวจริงๆ ที่เราจะสามารถหาจุดเข้าซื้อได้ แต่ว่าเทคนิคที่โอได้เตรียมมานะคะ จะสามารถทำให้เราเห็นว่าจุดไหนที่เขาสามารถกลับตัวได้จริงๆ เป็นจุด confirm แล้วเราก็สามารถเข้าซื้อได้นะคะ ทีนี้ ถัดมามาดูสำหรับวิธีการใช้งานเทคนิคนี้นะคะ จะมีวิธีแบบไหน โดยที่โอจะต้องตีเส้น trend line นะคะ จุด A นะคะ มาจุด B โดยตีจากจุด High นะคะ ตีจากจุด High ถัดมานะคะ หลังจากที่เราตีแล้ว เราก็ต้องมาตีจุด C นะคะ โดยจุด C เราจะตีเป็นเส้นจุดต่ำนะคะ ของแท่งเทียนที่มีจุดต่ำ แล้วก็ตีเป็นแนวนอนนะคะ หลังจากนั้นถัดมาที่เราจะต้องเริ่มโฟกัสนะคะ คือช่วงที่เขามีการตัดกัน ช่วงไหนที่เขามีการตัดกัน ตรงแท่งเทียนบริเวณโซนนั้นนะคะ จะเป็นจุดสำคัญที่หมายถึงว่าจุดนั้นจะเป็นจุดกลับตัวนะคะ และเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยด้วยนะคะ ถ้าหากเราซื้อในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างต่ำ และหลังจากที่เราเจอแท่งนี้นะคะ ราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นเยอะแล้วก็ขึ้นแรงด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเทคนิคนี้ใช้งานได้ไม่ยากนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับหุ้น เอส ที จี ที ในการหาจุดกลับตัวจากขาลงเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะเหมือนเดิมเลย เราตีจากจุด High นะคะ จุด High จุด A มาจุด B นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตีจุดต่ำนะคะ ที่จุด C เลยนะคะ เมื่อไรที่เขาตัดกันช่วงเวลาไหนที่เขาตัดกัน แสดงว่าช่วงนั้นเป็นจุด confirm ว่าจุดนั้นเป็นจุดกลับตัวเหมือนอย่างช่วงนี้เลยนะคะ หลังจากที่ช่วงนี้ที่เราสามารถโฟกัสได้นะคะ หลังจากนั้นราคาหุ้นก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ และจุดนี้นะคะก็ยังเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างต่ำและเป็นจุด confirm ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูตัวอย่างสำหรับเทคนิคหาจุดกลับตัวนะคะ แต่ว่ารอบนี้จะเป็นการจุดกลับตัวเพื่อลงนะคะ เมื่อกี้เราหาจุดกลับตัวเพื่อขึ้นนะคะ รอบนี้เขาก็จะตรงกันข้ามนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นหาจุดเพื่อขายนั่นเองนะคะ แต่ว่าในรอบนี้นะคะ ในช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นนะคะ เราจะตีจากจุดต่ำนะคะ จากจุด A นะคะมาจุด B นะคะ หลังจากนั้นนะคะจุด C นะคะเราจะตีจากจุดสูงตรงนี้นะคะตีจากจุดสูงแล้วก็ตีเป็นในลักษณะที่เป็นแนวนอนนะคะเมื่อไรที่เขาตัดกันนะคะจุดนั้นจะเป็นจุดสำคัญว่าเขามีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาลงนะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเขาตัดกันแล้วก็เปลี่ยนเป็นขาลงนะคะตรงเนี้ยเราก็สามารถขายได้ที่จุดนี้เลยนะคะข้อดีของการใช้เทคนิคนี้คือเราจะสามารถหาจุดซื้อที่จุดขายที่ค่อนข้างสูงนะคะ ไม่เหมือนการใช้งาน indicator นะคะถ้าสมมุติว่าเราใช้งาน indicator เขาก็อาจจะลงมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนั่นเองนะคะอันนี้คือข้อดีของการที่หาจุดขายสำหรับเทคนิคนี้นะคะ ถัดมานะคะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับหุ้น Human นะคะในช่วงเวลานี้เลยนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เลยเขาเป็นขาขึ้นนะคะเราก็เหมือนเดิมเลยตีตั้งแต่จุดต่ำนะคะในช่วงเวลาที่เขาเป็นขาขึ้น หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราตีจุดต่ำตั้งแต่ A ถึง B แล้วนะคะเราก็ตีจุดสูงนะคะจุดนี้เลยนะคะจุด C ตีเป็นในลักษณะที่เป็นแนวนอนนะคะเมื่อไรที่เขาตัดกันแสดงว่าจุดนั้นนะคะเป็นจุดที่เขามีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาลงนะคะช่วงนั้นเราก็สามารถหาจุดสำหรับขายได้หลังจากที่เขาตัดกันนะคะหลังจากนั้นราคาหุ้นก็ลงมานั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าข้อดีของการใช้เทคนิคนี้คือเราจะสามารถหาทั้งจุดซื้อแล้วก็จุดขายได้เลยสำหรับเทคนิคหนึ่งเส้นสามจุดก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ไม่ยากนะคะยังไงก็ลองสามารถไปปรับใช้ดูได้ค่ะ
สำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากพี่ๆฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ ก็สามารถแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับพี่ๆนักลงทุนท่านอื่นได้ค่ะ และฝากกดติดตามช่องของเราจะไม่ได้พลาดเนื้อหาดีๆ คลิปที่น่าสนใจจากทางช่องของเราต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ